ก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจังใด คันหัวใจอ้ายบ่มีเจ้า อ้ายเลยยอมคุกเข่า ขอร้อง อย่าฟ้าวทิ่มอ้ายได้บ่ อ้ายยอมเป็นตัวสำรอง ยอมเป็นคนที่สองยามน้องเสียใจ หากมือใด เจ้ามีน้ำตาให้น้องหูว่า อ้ายสิซับน้ำตาแทนเขา เอ้า หูดีว่า อ้ายมีค่าแค่ผัวสำรอง ยอมรับตำแหน่งผัวมือสอง ยังไงต่อ <laughs> เพลงเฉยๆนะครับชีวิตจริงเนี่ยมันคนละอย่างกันเลย ชีวิตจริงมันต้อง ยอมรับโดยดีว่า มีเมียแล้ว เคยรักเมียแน่วแน่ ไม่แปลเปลี่ยนผัน ก่อนมีพี่คนหนึ่งบอกว่าน้าหนวดร้องเพลงเพราะขอเป็นเมียน้อยได้บอก <laughs> สวัสดีเพื่อนๆครับสวัสดี พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับมัลเบอรี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมผมน้าหนวดเกษตรนอกโรงเรียนนะครับ เรามาเจอกันเหมือนเดิมหลังจากห่างหายไปหลายวัน ช่วงนี้ก็เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับน้าหนวดก็เลยต้องยืนกลางแดด นะครับเพื่อ ทำให้ผิวเนี่ยมันได้เจอแดดบ้างนะครับ เดี๋ยวน้าหนวดจะขาวซีดแล้วทุกคนก็ คือ มันทำตัวยากนะคนเราบางทีบางคนบอกว่าช่วงนี้น้าหนวดดูบวมๆไป บางคนบอกว่าน้าหนวดดูแหล่ๆดำๆนะครับจริงๆแล้วทุกอย่างเนี่ย มันทำตัวยากจริง พอเราผอมเขาก็หาว่าเรา ติดยา พอเราอ้วนเขาหาว่าเราไม่ออกกำลังกายไม่ดูแลตัวเอง พอเราดำ เขาก็ ครับบ๊ายบาย <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นก็เอาที่เราเป็นเราก็แล้วกันนะครับจะอ้วนจะดำจะขาวก็ขอให้มันเป็นไปตามธรรมชาติก็แล้วกันวันนี้น้าหนวดมาทำอะไรนี่ วันนี้เรียงหน้ากันมาเลย4สายพันธุ์ ไวท์คิง MTN แดงพิจิตร แล้วก็ไต้หวันสตรอเบอรี่4สายพันธุ์นี้วันนี้น้าหนวดจะมา ทำผล <laughs> ทำกันอีกแล้วนะครับแล้วดาราของเราก็จะเป็นต้นเดิมๆทีมงานเดิมๆนะครับ ต้นนี้เนี่ยแบบว่า พูดกับน้าหนวดโอ้พี่หนวดขา นี่จะให้หนูมีลูกอีกแล้ว <laughs> เหมือนกับว่าเธอถูกข่มขืนมากเลยนะแต่ว่าตอนนี้ตาของเธอก็นะฮะเริ่มพร้อมแล้วนะครับ ต้นนี้แล้วก็ต้นนี้ก็เหมือนกันต้นนี้เนี่ย ต้นนี้ก็โดนบ่อยนะฮะโดนน้าหนวดข่มขืนทำลูกบ่อยๆเหมือนกัน นะฮะส่วนต้นนี้ยังใหม่ล่าสุดนะฮะยังแบบบริสุทธิ์อยู่ครั้งแรกของเธอ <laughs> อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของเธอเหมือนกัน นะครับวิธีการทำผลก็อย่างที่เพื่อนๆเนี่ยได้ พอจะทราบกันบ้างอยู่แล้วนะครับมันง่ายมากวิธีการทำผลหม่อนในกระถางนะครับแต่ว่าเรื่องของการทำทรงแต่งทรงเนี่ยแล้วแต่ใครจะชอบทรงไหนนะครับของน้าหนวดอาจจะดูทรงไม่ค่อยอะไรมากมายนะครับแบบสบายๆ นะครับแต่ว่าที่สำคัญก็คือมันสามารถจะติดผลให้เราได้รับประทานจริง เพราะฉะนั้นวันนี้น้าหนวดจะเริ่มทำผลวัสดุอุปกรณ์ในการทำผลของน้าหนวดก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่ อันนี้คือปุ๋ยสูตรนะครับ ปุ๋ยสูตร นี่นะฮะสูตรเสมอนะครับ แล้วก็ อุจจาระไก่ ขี้ไก่ นะฮะตะกี้โดนน้ำนิดหนึ่งนะมันก็เลยชื้นๆนะฮะ ขี้ไก่เนี่ยถ้าเป็นขี้ไก่เก่าเนี่ย จะไม่ค่อยมีกลิ่นนะครับจะไม่ค่อยมีกลิ่นไม่เหมือนขี้ไก่ใหม่ๆขี้ไก่ถ้าเก็บใหม่ๆเนี่ย มันจะมีกลิ่นแต่ถ้า เป็นขี้ไก่เก่าเนี่ยกลิ่นจะไม่ค่อยมี นะครับ ก็ กินได้นะครับ ถ้า เราอยากจะชิมว่ารสชาติของขี้ไก่เป็นไง วิธีการก็ไม่ยากเวลาเราทำกับข้าวนะครับ เราก็แยกอาหารที่เราจะกิน ออกไว้จานหนึ่ง อีกจานหนึ่งสำหรับเมียของเรา แล้วก็ขี้ไก่ใส่ อย่าเสียเวลาเยอะวิธีการนะครับก็ง่ายๆขั้นแรกเลยเดี๋ยวผมวางอันนี้ก่อน นะครับ อันนี้คือ กรรไกรตัดกิ่ง ขั้นแรกเลยก็คือริดใบก่อนเลย ริดใบเร็วๆเลยนะครับ ริดใบ แต่ว่านะครับบอกนิดนึงก่อนนะครับว่าการจะทำผลเนี่ยนะครับ หม่อนของเราต้องพร้อมนะสภาพตาใบนี่กรอบเลย นะครับ ตอนนี้ริดเสร็จต้นต่อไปอันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหม นี่พอกำเสร็จปุ๊บเป็นอย่างนี้เห็นไหมมันกรอบแล้วแสดงว่าพร้อมที่จะทำผล นะครับเมื่อวานก็มี พี่อะไรเมื่อวานนะแม่ ฮะ พี่กมล ฮะ พี่กำพลพี่กำพลมาจากจังหวัดสกลนคร นะครับเมื่อวานก็มา เยี่ยมน้าหนวด วันก่อนเนี่ยก็พี่เล็ก มาจากจังหวัดเชียงใหม่ก็มาเยี่ยมน้าหนวด วันก่อนอีกก็มีใครเหรอ ต้องจุ๋มป่ะ <laughs> น้องจุ๋มน้องบอย ก็มาเยี่ยมน้าหนวดมีคนมาเยี่ยมน้าหนวดนะเหมือนกับรู้สึกว่าเหมือนตัวเองติดคุกไงงั้นเลย <laughs> นะครับบางคนมาก็นะครับพาปลาร้าสับมาฝาก <laughs> พากล้วยมาฝากอะไรแบบนี้ อันนี้ลิดนะครับลิดใบเลย กล้องไม่ต้องซูมขนาดนั้นก็ได้ครับออกไปห่างๆหน่อยก็ได้ เพราะว่า พุงของตากล้องจะชนหัวน้าหนวดแล้ว <laughs> สงสัยตากล้องเราจะไข่นะครับ จะวางไข่นะพุงเยอะจังเลย <laughs> ตอนนี้เสร็จแล้ว ตอนนี้น้าหนวดลิดตั้งไว้แล้วตะกี้ ทีนี้มาต้นนี้ต้นนี้ก็ ดาราสุดฮอตนะครับต้นนี้นะต้นนี้มีหลายท่านถามซื้อนะครับน้าหนวดไม่ขาย <laughs> สงสารมันนะมันต้นเล็กอยู่น้าหนวดนานแล้ว นะครับ วันนั้นน้าหนวด มีคนเขาจะขอซื้อทีนี้ นะครับกลางคืนน้าหนวดฝัน นะ ฝันว่าพ่อจ๋า จะขายหนูเลยนะ <laughs> น้าหนวดก็เลยไม่ขาย <laughs> ถึงกับฝันเลยวะ คือ เรื่องที่มันไม่เกี่ยวกับหม่อนนะครับที่น้าหนวดพูดไปเนี่ยนะครับให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆใช้วิจารณญาณในการฟังรับฟังด้วยนะรับฟังแล้วก็รับชมนะครับ เพราะว่าถ้าที่มันไม่เกี่ยวกับหม่อนนะส่วนมากน้าหนวดจะ แต่งเอานะ <laughs> เราแต่งเพื่อความบันเทิงไง สมัยนี้เห็นไหมล่ะมันมีแต่คนเครียดกันนะฮะ คนเครียดกันคน อะไรกันเนี่ย เห็นแล้วน้าหนวดรู้สึกว่า เราก็ต้องสร้างความบันเทิงให้กับท่านผู้ชมเพิ่มบ้างแล้วล่ะ นะครับแต่ก่อนผมไม่ได้ติ้งต้องขนาดนี้ใครๆก็เห็นใครๆก็รู้ นะครับพักหลังๆเนี่ยผมเห็น บ้านเมืองเรามันเกิดวิกฤตเยอะนะหนวดก็เลยต้อง ติ้งต้องหน่อยเพื่อให้ทุกคนได้ยิ้มได้หัวเราะนะครับ นี่ ผลิตใบก็สวยนะ นี่แหละการทำผล ที่นี่เสร็จแล้วเดี๋ยว น้าหนวดจะไปซื้อปุ๋ยมาแล้วก็ทำผลข้างล่างด้วยนะครับที่เป็นแต่แปลงนี้แล้วเราจะเริ่มทำผล เพราะว่ากำลังจะเข้าหน้าหนาวแต่ปีนี้น้ำแรงแต่ว่าเนาะ เดี๋ยวใบเราค่อยเก็บนี่ทำผลเสร็จแล้วแบบนี้นะครับอันนี้เอาให้เห็นก่อนเหงื่อเข้าตา เสร็จแล้วทีนี้เราทำไงต่อก็ ปุ๋ยสูตรนะครับ ปุ๋ยสูตรเราก็ อย่าทำแบบนี้นะครับเพราะว่ามันจะออกข้างนอกมากกว่าลงในกระถาง <laughs> ปุ๋ยสูตรโรยลงไปเลย นี่ พอแล้วอันนั้นกระถางเล็ก โรย นี่ หนึ่งกำมือเล็กๆมันเยอะนะครับ นี่ อันนี้กระถางใหญ่มาหน่อย นี่ โรยแบบนี้ได้นี่ก็คือต้อง ตอหม่อนเราเนี่ยเป็นตอหม่อนไทยทั้งนั้นเลยนะครับแค่นี้พอแล้ว ทีนี้ก็ใส่ขี้ไก่ลงไป ขี้ไก่ก็ให้ปิดเนี่ยปิดปุ๋ยสูตรที่เราใส่ไปตะกี้เนี่ยนะครับ เพื่อเขาจะได้ไม่ ระเหยออกหายไหม นี่ก็เหมือนกัน ใส่ลงไป อันนี้ก็ใส่ลงไป ตอหม่อนไทยเนี่ยมันจะทนนะครับ ระบบรากเขาก็จะแข็งแรง ใส่ลงไป นี่อะไรเนี่ยต้นยาง ต้นนี้ ใส่ลงไป ใส่ให้พอมันปิด เนี่ยแค่นี้เรียบร้อยแล้วครับ นี่คือ การทำผล หม่อนในกระถางของเราง่ายมากนะครับ ทีนี้เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆมา ไม่ใช่หลังจากนี้คือหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วพอผลเริ่มออกเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกสักทีหนึ่ง นะครับ อัปเดตเสร็จปุ๊บออกผลอะไรเก็บผลเก็บเกี่ยวผลเสร็จปุ๊บเราวิธีการบำรุงต้นอะไรยังไงเนี่ยก็มาดูกันอีกทีหนึ่งวันนี้แค่นี้ก่อน นะครับนี่คือวิธีการ ทำผลหม่อนในกระถางแบบง่ายๆสไตล์น้าหนวด นะครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนเนาะอ่ะก่อนจากกันนะครับก็ขอฝาก ช่อง เกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น นะครับเราปลูกมะเดื่อตอนนี้เราขยายพันธุ์มะเดื่อได้เยอะเลยเห็นไหม นะครับ ไปดูวิธีการขยายพันธุ์ไปดูวิธีการปลูกแบบง่ายง่ายมากของน้าหนวด นะฮะให้ผลผลิตได้เหมือนกับการ ปลูกมะเดื่อฝรั่งแบบที่ก็ปลูกกันแบบแพงๆเลย เชิญได้นะครับทางช่องนั้น เกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นอีกช่องหนึ่ง ช่องพี่ต้อมต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลน ไปดูช่องพี่ต้อมนอกเหนือจากปลูกผักสวนครัวการขยายพันธุ์พืชโดยการปักชำโดยการตอนช่วงนี้พี่ต้อม อัปเดต มีอะไรเยอะแยะมากมายให้ไปดู นะครับมีทั้ง 4-5 ช่องก็ไปดูได้นะฮะแต่เอาช่องหลักของพี่ต้อมก่อนก็คือต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนไปกดติดตามนะฮะไปสั่นกระดิ่งไว้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการ นะครับผมณหนวดคงจะได้ล่ำลาเพื่อนๆไปแต่เพียงเท่านี้ นะครับหลังจากนี้การทำผลของเรา ผลจะออกมาเป็นอย่างไรแล้วมาติดตาม กัน นะครับวันนี้ณหนวดลาไปแล้ว อย่าลืมคิดดีพูดดีทำดีแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตณหนวดลาไปแล้วขอบคุณมากครับสวัสดีครับ หนาวจะตายอยู่แล้ว น้องแก้วยายไม่เห็นใจบ้าง รักรักพี่หน่อยน้องนางเห็นใจพี่บ้าง แม่คุณ